มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม ภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ในขณะที่ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนอง มีลมกรรโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ทั้งนี้นะคะ อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น และภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และก็ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ ส่วนเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมป้องกัน แล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางเข้าพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันนะคะ ควรที่จะเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ สภาวะอากาศที่มีการสะสมของฝุ่นละอองระยะนี้ การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า ทางตอนบนของภาคอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ และจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่และมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 15-22 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่และมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ